ทักทายสบายดีทุกคนเด้อเนาะ มื้อนี้ก็ไปเป็นทีมงาน <laughs> ล่าแมงซอน กับแม่สาวนุ้ยกับสาวบิว แต่ก็หลายคนแหละออกไปทางนาประจำพร ปีนี้นี่แมงซอนมันเกิดในไหนาพี่น้องเอ้ย อาหารมาอยู่ใกล้ปีนี้เนาะ สาวบิวกับแม่สาวนุ้ยย่างนำหน้าไปก่อนเลย วานนี่กะเพิ่นกะไปขุดเนาะวานนี่ก็ดี เขาสาบิวกับแม่สาวนุ้ยก็หลายคนนั่นแหละ แล้วก็คั่วกินเบิดเลย มื้อนี้ก็ไปขุดใหม่อีกพี่น้อง กะกราบทักทายสบายดีทุกคนเนาะ พบพ้อกันคือเก่าหั่นแหละ สมุนกะย่างกับยาบน้ำลัง โอ้ มาน้อยบ่ได้มา ถือเอาพะแยงพร้อมพี่น้อง ทั้งเถื่ออัน ล่าแมงซ้อนประมาณก็สิไปสอนอีกเลยเนาะ ไปสอนนำน้องจักล็อกจักเล็กนะให้นี่นะหั่นแหละ พอได้มาอุ ตอนนี้ก็มาฮอด สถานที่ขุดแมงซ้อนเลยพี่น้อง <laughs> ไหนาอันเก่าโอ้พลาด ไหนาอันเก่านี่แหละ ปีแต่เก่ากับคือว่าอะไรปีแต่เก่าบนที่ไหนาอยู่นี่เนาะ ฮากะมีปีนี้แหละพี่น้องฮากะดุดขึ้นปีนี้แหละไหนาตัวนี้ ปีก่อนๆหามาท่านได้ดุด นี่สิเป็นขวยมัน ลายลายนะพี่น้องเอ้ย เมื่อเขาขุดปุ๊ แตกแตนแล่นมากเบิดเนาะ ทีแรกว่าสิจ้างอันว่าสิให้รถ รถพอร์ตมาพวนให้มันนี่บ่ได้พวนแล้วให้นี่ คนอันมาพวนให้เรียบร้อยแล้วขุดแมงซอน
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ขุดแมงซอนพี่น้องว้านี่ก็มาขุดแล้ววันนี้ก็มาอีก มุมน่ะก็สิเป็นแม่ชาวปอกับหลานเพิ่น
ขาประจำ
ค้าประจำแล้วแต่
ไผหูแต่บิดแต่บอด
ช่างเห็นเนาะ เจ้าของนาก็บ่ได้เห็นได้ เจ้าของนาก็บ่ได้เห็น อืม
พากันเว้ากันได้วานกับไผเด เป็นคนมาเห็นก่อนนี่นี่
เขาว่าครัวไม่ช้อนครัวไม่ช้อนวะ เขาไปขุดแมงช้อนนะมื้อน่ะหลังมา ตัวเองเลยว่าไปขุดในใช้เอาในนาเจ้าเขาแล้วแมงช้อนมาใช้ในนาตัวเองสิมีเขาว่า
เออ
โอ้ขุดแต่วิทย์บ่ทันมีผู้ขุดนี่บ่ได้เว้าแล้วนี่เนาะ
เลิกได้เดือนหนึ่ง มันบ่บินที่เหรอ
ปะอีกจักเดือนหนึ่งหรือว่า อันนั้นนี่มันก็เลิกแห้งกว่านี้มันก็ขาวแล้วก้นมันบัดนี้เนาะ เข้ากักเลยเด้ซะ ตอนนี้ยังมีขี้ดินอยู่ในก้นมันเอามือกินเมื่อวานนี่ครับบ่ได้แยะดอกพี่น้อง
เดี๋ยวเฮ้ยฮะเฮ้ยนี่มันเป็นเลยก็ไม่เห็น โอ้ ลงมาหลินมักน้ำมันตัวเอง
ก็ลงมือก็ได้ลายโตเติบเลยพี่น้อง
บ่ได้ขวดหูมันก็ลายนะฮะบ่เห็น
เห็นบ่ มันบินหนีบ่
จังเลย จอมแม่บ่ได้มาก็มาเนาะจอม
ภารกิจพี่น้องวานนี้ก็มาแล้ววันนี้ก็มาอีก <laughs> เอามาขัววานนี่ก็กินได้คาบหนึ่งก็ได้หลายเติบเนาะแต่ว่ากินได้คาบเดียวหลายคนกินนะพี่น้องมันก็แซ่บ มื้อนี้ก็พากันมาอีกเนาะ
เทพันคือบ่มาบัดบ่
เจพันเป็นไข่แล้ววะ ไข่แตกออกมาขุดเป็นช้อนวานแม่ซะเดียว
บ่ได้เมื่อนอนแล้ว
อากาศกะ พอดีงามพี่น้องร้อนๆนี่ หนาวๆนี่พอดีอุ่น
ก็มันจะเล่นมากเลย สวยๆจังเลย นั่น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 
เข่าไอ้นี่จน บ่มีคนน้ำหนักเลยพี่น้องเอ้ยแถวนี้เนาะแถวเพิ่นขุดแมงซ้อนนี่
มันงามเนาะ
มันงามเลยเป็นผักเผาเบิด ให้ได้บ่ถังหนึ่งสองถังให้นี่ มันเป็นผักเผาปีนี้สีดำห่างๆปีนี้
สอบเนาะ
ดำข้าศอกข้าศอก
แม่นมันห้าแล้วมัน
เพราะว่ามันเป็นนาดุดใหม่แล้วก็ดุดไหล ที่ฝุ่นลงมาถมกันในนี้
อ๋อ
แถวนี้ก็ลายได้ขวยมันนี่ มันบ่มีบ่ ยินแต่ไก่อีพ่อกระเติกอยู่มานาพู้ไข่แล้วฮะ มะขามกระดกค่ะได้พี่น้องปีนี้เป็นปุ๊บอยู่ในไซก็ดี งากระอยากฮัก กกหังเห็นว่าพี่น้องกกหังหิน กกหังหินหน้าบาจำพรก็มีแต่กดต้นหนึ่งนะ
มาไฟมาชนะเขานะ
มาซีโห เหลือต้นเดียวนี่แหละพี่น้องในไห่ในนานี่ ตั้งแต่จำพรยังน้อยๆเราเห็น พ่อให้บักออกอยู่กระแพงมันไว้เนาะ ไล่ยังอะนะ หนูประจัก เราจะโตแล้วจอม ตัวเดียว <laughs> ว่าตัวเดียวอลี <laughs> เห็นน้อยๆก็มาขุดแมงช้อนพี่น้อง ผู้นี้มืออาชีพคือจะลายโตแล้วผู้นี้
ได้อยู่สิบห้าโต สิบโต
<laughs> บ่ได้เอามาขั่ววานนี่ก็บ่ได้เยะปานใดได้ เฮ้ยก็จะว่าเยะเยะบ่ได้เยะปานใดขั่ววาน เจ้าอีกมันเห่าพี่สังดี หนูบ่จักเนาะ <coughs> ฮะขวยมันแถวนี้นี่ มันหักดินเปียก โอ้ขวยมันพี่น้อง ดินมันหักเปียกนี่ขุดบ่ได้ติดเสียม จุ๊บ ไล่กบบ่จัก จุ๊บ ไส กบบ่ เขาฮู้นั่นบ่ เป็นหาหนู หนูมันก็บ่ค่อยมีแหละแถวนี้คันมีหนูยังว่าเอามาไปหาขัวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิไปขุดแมงซอนก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ขุดมากระดนเติบไปเนาะพี่น้องประจำการอยู่นี่ก็ประมาณ สองสามชั่วโมงได้แล้วว่าอยู่นี่ ก็ได้ลายเติบแล้วเนาะวันนี้สิพาพี่พาน้องออกเมื่อเลย ผู้น้อยๆนี่จนเหงาเลย <laughs> เดี๋ยวจะให้เบิ่งแมงซอน
อู้อยากเข้า
เชฟบิวเพิ่นหิวข้าวนะ
งามอะไรพี่น้อง
นี่พี่น้อง แมงจีซอน
ตัวใหญ่ๆเนาะ
อยู่พี่อีกกา ก็ได้หลายเติบ พาพี่พาน้องมาเฮ็ดกินได้บัดนี้เนาะ ทำยากอยู่
ก็จะเอาเมื่อมือหนึ่งพันสองสามพันโตเนาะ
วานนี่ก็มาขุดมาวันนี้ก็มาขุดอีกเลย
โอ้ยเจ็บแอว
มื้ออื่นก็สิมีผู้มาอีกบ่เนาะ
นี่ เอง
ฉันเองบ่
เองสันนี่แหละ ก็ ไว้เจ็บแอวเว้ย
ตัวเช้ามาใส่กันนะนี่ฮะ
เอาใส่ตัวได้เลยตัวนอนหรือตัวลาย
เอาใส่ต้นลายเอาใส่ตัวนี้
ตัวนี้
เอาใส่ตัวนี้มันเลย
ใส่ตัวนี้เนาะมันเลิก
นี่เนี่ยอ่ะ
เอาไปอันนั้น
ไปจะทอกลงเหนียว
อืมมันก็มีขี้ดินยุบออก
เห็นได้ใช่
ยุบออกเหนียว
นี่จะบิวยุบออกพี่น้องยุบลงมาใส่ตัวนี้เนาะ ยุบเอาแต่แมงช้อนขี้ดินมันก็มีแล้วนะฮัน
บัดตัวยากกูมึงกูมาอีกใหม่ๆแม่มันบ่เบิด
โอ้ไผสิได้สิเอาบดบ่ เขาเอามือหนึ่งเป็นเท่าไหร่
นี่ตัวใหญ่เนาะ ขัวกินกับมันกันได้พี่น้องเลย <coughs> แต่หยาบๆอยู่ โอ้
ก็เอ็งเจ็บกระเพาะลำไส้เอ็งอยากเขา
มันจะเป็นที่นี้เลย
เพิ่นเอาตอเพืองใส่มันก็กัดบ่มันจึงหมุนบ่ได้ฮะ
บ่มันมันปืด เอาขาหน้ามันปืดออก
หนึ่งสามบ่
อืม ได้เป็นถ้วยช่องถ้วยพุ่นแหละสบิวเพิ่นหิวเข่าวเลยพี่น้องเอ้ย มาแหละแตะต่อยเลย ทั้งพุ่นทั้งตอเพืองมีผูกลายเพราะว่ามันยังเปียกอยู่ทั้งพุ่นขุดบ่ได้มันเป็นดินดาก
ลายได้คือกูฮะ
ถ้าเขาเจ้ามาพวนให้มาเก็บเด้อมื้อเขาเจ้ามาพวนฮะ เจ้าเอาพานเจ็ดพานแปดลงนี่ยาวๆแล้วเพิ่นอยู่นี่ จะมาไทยนะให้มืออื่นมาฮือนี่นี่
เออคือที่มาเก็บแมงสอนก่อน
เออ
ถ้ามีหลบมาเหยียบตายเนาะ
เคยมันสิตาย
เก็บนะ
เขาไปคลองเดียวคลองเดียวพวนขึ้นพานแปดเขาลงโลด <coughs> พาสิพาพี่พาน้องออกมาเห็ดอยู่เห็ดกินแล้วบัดนี้ ลมพัด